เห็นช่อง News One นะคะ สรุปไว้น่าสนใจทีเดียวเปิด สี่สิบเจ็ด พิรุธคดีแตงโมค่ะ หนึ่ง แตงโมบอกแม่ว่าจะไปถ่ายแบบ แต่กระติกบอกแตงโมนัดกินข้าวกับเพื่อน สอง แตงโมรีบบินกลับจากภูเก็ตมากรุงเทพ ถ้านัดกินข้าวกับกระติกก็เจอกันแทบทุกวันคงไม่น่าลงทุนขนาดนั้น สาม แม่บอกรู้มาว่าเป็นการรับงานกินข้าว ซึ่งเรื่องนี้แตงโมคงไม่รู้มาก่อน สี่ หลังจากแตงโมตกเรือเพื่อนวนหาเองครึ่งชั่วโมงก่อนแจ้งกู้ภัย ทั้งที่ระหว่างวนหาก็สามารถโทรแจ้งกู้ภัยได้ ห้า พอกู้ภัยมาเพื่อนไม่ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ตอนตกเป็นอย่างไร พอถามว่าตกตรงไหนเพื่อนสามคนก็ชี้กันไปคนละทิศละทาง หก เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเพื่อนๆก็ไม่ให้ข้อมูลแค่เขียนชื่อแตงโมใส่กระดาษยื่นให้ตำรวจเท่านั้น เจ็ด เพื่อนให้สัมภาษณ์ว่ากู้ภัยมาช้าจึงช่วยไม่ทัน ทั้งที่จริงๆการตามหาล่าช้า เพราะเพื่อนแจ้งกู้ภัยช้าและไม่ให้ข้อมูล แปด พอกู้ภัยและตำรวจมาทั้งห้าคนก็พากันหายไปหมด ทั้งที่ปกติถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนบนเรือจะอยู่รอและช่วยค้นหาผู้สูญหาย เก้า กระติกบอกว่ารีบกลับออกไปเพราะคิดถึงลูกรีบกลับไปหาลูก แต่ภาพในกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือพบว่าฮิปโปและโบ ซึ่งเป็นพี่น้องกับเบนซ์พริกไทย แฟนของไฮโซปอ หนึ่งในผู้ชายที่นั่งเรือไปด้วยมารับออกไป ไม่รู้ไปไหน แต่กล้องวงจรปิดตามถนนน่าจะตามได้ สิบ กระติกบอกว่าคิดว่ากลับไปบ้านแล้วอาจจะเจอแตงโม ซึ่งขึ้นเรือคนอื่นได้และกลับมาที่บ้าน แตงโมตกน้ำตอนสี่ทุ่มกว่า ดึกขนาดนั้นไม่น่าจะมีเรือผ่านมาช่วยแตงโม กระติกไม่โทรบอกแม่ของแตงโมว่าโมตกน้ำโดยอ้างว่าเพราะไม่สนิทกับแม่และแม่ไม่มีชุดประดาน้ำก็คงช่วยอะไรไม่ได้ แต่แม่ของแตงโมบอกว่าหลังจากพ่อโมเสียชีวิต แม่ไปทำงานกับแตงโมตลอด ซึ่งต้องเจอกระติกอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่กระติกจะไม่สนิทกับแม่ และถึงแม้จะอะไรไม่ได้ แต่ในฐานะที่เป็นแม่ของแตงโมก็ควรจะต้องบอก สิบสอง กระติกบอกว่าเพื่อนตายยังไม่มีเวลาร้องไห้ เพราะต้องเตรียมข้อมูลมาตอบคำถาม ทำให้สังคมเคลือบแคลงว่าทำไมต้องเตรียมข้อมูล ก็แค่เล่าไปตามความจริง หลังจากแตงโมเสียชีวิต ไอ จี ของเธอก็มีการเคลื่อนไหว โดยมีรูปใน ไอ จี ถูกลบไปเจ็ดรูป จึงเกิดคำถามว่าใครเป็นคนลบ ซึ่งคนที่ลบต้องรู้ password ของแตงโม และโดยปกติแล้วผู้จัดการดารามักจะรู้ password ไอ จี และ Facebook ของดาราที่ตนเองดูแล เพราะต้องช่วยดูแลภาพลักษณ์ในการสื่อสาร ช่วยอัพรูป ช่วยตอบคอมเมนต์แฟนคลับแทนดารา รวมถึงหากมีคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมเข้ามา ก็จะได้ช่วยคัดกรองได้ แต่กระติกปฏิเสธว่าเธอไม่รู้ password ของแตงโม สิบสี่ ซานบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ท้ายเรือ แต่พอนักข่าวถามว่าหลังเกิดเหตุทำไมหายไป ซานบอกว่าตนไม่เล่นโซเชียลก็เลยไม่รู้ข่าว ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดปกติมาก เพราะตอนอยู่บนเรือแซนยังเล่นโซเชียลอยู่ อีกทั้งเรื่องแย่ขนาดนี้เป็นไปได้หรือไม่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์จะไม่ตามข่าว